สวัสดีค่ะ วันนี้อีฟมีเคล็ดลับก่อนนอนมาบอกเพื่อนๆ สำหรับคนที่เป็นสิว ปัญหาสิวเสี้ยน สิวอักเสบ สิวอุดตัน หลุมสิว รูขุมขนกว้าง บำรุงให้หน้าขาวใส ผิวเรียบเนียนแบบอีฟ ผิวเด้งหน้าเด็กแบบนี้ นี่เลย origina สูตรอ่อนโยน สำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายอย่างเรา ควรใช้ตัวนี้เลย ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้เจลล้างหน้า Origina Sensitive Wash เป็นเจลล้างหน้าสูตรอ่อนโยนนะ ถนอมผิวหน้าได้อย่างดี แต่ทำความสะอาดหน้าได้อย่างล้ำลึก ไม่เหลือสิ่งตกค้างจากคราบเครื่องสำอาง ช่วยลดการอักเสบของสิว และไม่ทำให้ระคายเคืองอีกด้วย วิธีใช้ปั๊มเจล หนึ่งถึงสอง ปั๊ม พอประมาณไม่ต้องเยอะนะ จากนั้นนวดเบาๆทำความสะอาดให้ทั่วใบหน้า และล้างออกด้วยน้ำสะอาด ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งกร้าน แต่กลับมีผิวสุขภาพดี ต่อมาใช้ Origina Derma Clear Serum ตัวนี้ช่วยเร่งการผลัดผิวให้หัวสิวหลุดออก ลดการอุดตันของรูขุมขน สาเหตุของการเกิดสิวนั่นเอง ส่วนตัวอีฟแล้วจะมีปัญหาสิวอุดตันบริเวณหน้าผากและคาง ตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้วนะ วิธีใช้แต้มเฉพาะจุดที่เป็นสิวอุดตัน แล้วค่อยๆเกลี่ยเบาๆให้เซรั่มซึมเข้าสู่ผิวอย่างอ่อนโยน ควรใช้เฉพาะกลางคืนนะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายใช้ Origina Anti Acne Cream เจ้าตัวนี้เป็นครีมบำรุงช่วยยับยั้งและลดอาการอักเสบของผิว แถมช่วยป้องกันสาเหตุของการเกิดสิวอักเสบได้เป็นอย่างดี วิธีใช้แต้มครีมลงบนใบหน้า ห้า จุด เกลี่ยเนื้อครีมให้ทั่วใบหน้า เน้นบริเวณที่มีการอักเสบของผิว ควรใช้วันละสองครั้ง เช้าและก่อนนอนนะคะ แค่นี้ก็มีใบหน้าขาวใสไร้ที่ติแล้ว หน้าสดก็ยังดูใส อย่าลืมไปหาซื้อใช้กันนะ origina ครีมที่ทุกคนควรลองใช้ค่ะ เสร็จภารกิจเคล็ดลับหน้าใสของอีฟแล้ว ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ ฝันดีค่ะ มวบมวบ